สวัสดีค่ะ มะนาว พิมพร จันต๊ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์จากการเข้าร่วมโครงการใจใสเกรด A ซึ่งดิฉันได้เข้าร่วมโครงการโดยการแนะนำของนางสาวราตรีมีชัย ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่ได้เข้าร่วมโครงการก่อน เห็นว่าได้ผลดีและก็ยังได้ทุนการศึกษา จึงลองสมัครดูค่ะ และก็ได้ผลดีจริงๆ ซึ่งในแต่ละวันดิฉันจะนั่งสมาธิก่อนการดูหนังสือ 5 นาที แล้วก็อธิษฐานจิตตามที่พระอาจารย์ได้แนะนำ และก็นั่งสมาธิต่ออีก 5 นาที ดิฉันรู้สึกว่าสมาธิสามารถให้ดิฉันจำเนื้อหาในบทเรียนได้เยอะทีเดียวค่ะ และเทอมนี้สมาธิก็ทำให้ดิฉันพิชิตเกรดถึง 6 จุดจากเดิม 3.25 กลายมาเป็น 3.78 ค่ะ ดิฉันจึงอยากชวนเพื่อนๆ ให้เข้าร่วมโครงการนี้กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ